ผมสวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปนะครับเนาะเอามือนี้กับพาพี่น้องมารับชมครับเป็นใดจึงต้องเปลี่ยน ต้นพันธุ์ใหม่ออกจากพื้นที่ที่เคยปลูกอยู่เป็นประจำนะครับเนาะ อันนี้คือหญ้าที่ปลูกมาระยะเวลาโดนแล้วครับนี่ สวนของพ่อวาดนะครับเนาะรวมๆกันสิโอ้30 ปีบวกนี่มีแหละครับ นี่เด้อหญ้าชุดเดิมนะครับเนาะ ที่มันปลูกอยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เปลี่ยนต้นพันธุ์จักเทื่อเด้อพี่น้อง ไม่ได้เปลี่ยนต้นพันธุ์ต่อพันธุ์นะครับ และกรณีสาเหตุที่จะเปลี่ยนนะครับ สาเหตุที่จะเปลี่ยนต้นพันธุ์ต่อพันธุ์นะครับ มันเกิดจากสาเหตุใดนะครับ ผมเพิ่นจึงได้เปลี่ยนต้นพันธุ์ต่อพันธุ์ออกไปนะครับ ใส่มาระยะยาวนานแล้วนะครับเนาะ นี่ก็อยู่ที่ขึ้นอยู่ที่การจัดการการดูแลแล้วครับเพิ่นบ่ได้เปลี่ยนหรอกครับบางสวนก็บ่เปลี่ยนเลยนะครับ ต่อเก่านะครับต้นเก่า ถ้าพี่น้องหันมาทางนี้เป็นแปลงที่ดำไม้ของบาวเมียนนะครับเนาะ นี่ครับเพิ่นเอาออกเลยครับพื้นที่ที่พี่น้องเห็นเนาะพื้นที่ตรงนี้นะครับ เริ่มปักดำไม้นะครับเนาะมีความจำเป็นสาเหตุใดที่ต้องเอาต้นพันธุ์หญ้าชุดเก่าออกไปนะครับ ข้อดีข้อเสียนะครับ การดูแลการจัดการนะครับสำหรับท่านที่นำหญ้าชนิดนี้ไปปลูกไปปักดำ นะครับ ว่าเราควร ปักดำแบบใดนะครับ สืบเรื่องมาจากสาเหตุใดนะครับจึงต้องเปลี่ยนดอกแบบที่ผมแนะนำนะครับเนาะ ไปครับติดตามกับเจ้าของสวนเพิ่นเลยครับผม ในคลิปล่ะเพิ่น ก็เอาชุดนี้แล้วพี่น้องไปปลูกลงในชุดนั้นนะครับเนาะ
ครับหญ้าต่อเก่าเขานี่แหละ
ครับ
บัดนี้ไปปลูกไม้เป็นหญ้าต่อไม้ได้บัด
นับไม่บัน
นับหนึ่งไม้ได้บัด
ครับผม โอ้ดีไว้ยานี่เนาะพี่น้องเนาะ
นี่แหละครับ
กินนีมอมบาซ่า
มันเป็นมันวนเวียนกันนะ
ครับ
เขาไม่ได้จำเป็นที่ แล้วคนนี่จำเป็นแล้วคนนี่โอ้บ่ต่อเก่าดอกวัน เอาในมาวันเฮ็ดแปลงผมบอก อันนั้นแล้วแต่คนเนาะ
ครับ
อันนี้ผมคือว่าเบี้ยเขามีอยู่ เบี้ยคือนี่แหละหญ้าต่อเก่าเขานี่แหละ
ครับนี่นะครับเด้อ
กะจีกออก
ครับ
กะจีกออกเป็นกีบเป็นกีบเป็นอย่างนี้นี่
ได้แต่งหากแต่งหยังบ่
เป็นกีบ กะแตง มันเป็นโคตรนะครับผมกดหน่อยเป็นโคตรเนี่ยโคตรมันเป็นหญ้าต่อเก่าไหม
อ๋อครับมันเป็นเงาเป็น
แม่นครับ
ก่อขึ้นมาเนาะ
นี่เขากดออกเขาตัดออกเลย
นี่นะครับพี่น้องเพิ่นซับออกครับ
นี่เอาผ้าซับใส่เขียงนี่ซับซับเลย นี่บ่ต้องย่านว่ามันสิบ่ อันนี้ มันเกิดอยู่แล้วนะนี่เห็นบ่ห้อยครับผม
ยางปีกเล็กน้อยนะเห็นเพิ่นเห็น การปักดำด้านนี้ครับ เป็นแถวเป็นแนวนะพี่น้องเด้อดึงไถคือเพิ่นเฮ็ดนั่นแหละครับ
ยิงไถก็ได้
ช่วงนี้ต้องรดน้ำซอยเล่นบ่ปลูกใหม่ๆ
แม่นครับ เพราะว่ามัน เขาเอาตัวหญ้าไว้คือว่ามันแห้งไงเรื่องลมเรื่องหยังมันแห้ง เขาต้องรดน้ำนะจังไรผมก็ใส่ฝุ่นได้ป่ะ อีกจักมือสองมือผมก็เจียวหยอดฝุ่น หยอดเป็นเงาเป็นเงาเป็นเงาเลย
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสถึงมาไทยถ้ามารับชม
ครับผม
ในการที่เขาเคยเห็นแบบนี้จักมือแม่นได้เกี่ยวบัด ถ้าดูแลจัดการดี
อันนี้เกี่ยวขายนี่
ครับ
ผมก็ไม่แน่ใจนะเกี่ยวเขาเกี่ยวขายนี่คือ มันสิงามบ่ ถ้าบ่งามเขาตอนทิ่ม
ตัดออกก่อน
แม่นครับตัดออกก่อน ถ้าบ่งามเขาตัดออกก่อน
ครับ
ถ้างามปุ๊บคือเขาเกี่ยวขายเลย เนี่ยมันอยู่ย่ำกันเขาใส่ฝุ่นตามต่อหญ้าเขานำนี่ยังต่อหญ้าเขาแห้งจังซี่ปุ๊บบ่ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาปุ๊บมันก็เป็นคราบเนี่ย เป็นเจียก็เป็นคราบเนี่ยเจียก็เขียวเนี่ยคือเขาตอนทิ่มเลย
คือรอบแรกเขาเบิ่งที่ความเหมาะสมว่าหญ้าเขา
แม่นครับ
ควรจะไปนำไปขายบ่เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ
แต่ถ้าบ่นำไปขายคือตอนออกซะก่อนนับหนึ่งใหม่บัด25มื้อบัด
คือเอาไปขายได้เลย
แม่นครับจากเขาตัดตอนออกนะ25มื้อเขาใส่ฝุ่นครับ
ครับครับ ก็สิประมาณเดือนเนาะ
แม่นครับ
อยู่ว่างนี่แหละครับ
เพราะว่าเป็นหญ้าตอใหม่ มันบ่คือหญ้าตอเก่าหญ้าตอเก่าคราวเดียวดิ
แม่น
<laughs> หญ้าตอเก่าคราวเดียวดิเกี่ยวไปฮอดส่วนนั้นตัวนี้กลับมาเกี่ยวอีก
แม่นครับ ตอเก่าคือตอเจียวออกเด้อพี่น้อง
แม่นครับแม่น
คันตอปักดำใหม่นี่เบิ่งที่ความเหมาะสมเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับ เอาเทคนิคการดำแนะนำพี่น้องจักหน่อยเนี่ย ที่เฮาเฮ็ดไว้นะมันจะได้สะดวกในส่วนใดเนาะครับเนาะที่เพิ่นไถไว้เนาะครับเนาะ ตามครับ เดี๋ยวเพิ่นสับก่อนพี่น้อง สับบอก ก็มารบกวนเวลาเพิ่นในจักหน่อย นี่เนาะเดี๋ยวแม่นสิไปดำให้เบิ่งจักหน่อย
ที่ดำเกี่ยวเลยนี่ครับ
ครับ
เกี่ยวเลย
จักต้นอยู่หั่นเฮาใส่นะ
เขากะเอาครับ
ครับ
แม่นครับแล้วผมเห็นมันเบี้ยมันหลายเนาะ แล้วคนนั้นเอาไปบ่สมมุติเอาไปโอ้ยยันเจ้าพ่อเอาแต่น้อยตาย แล้วคนนั้นซื้อเขาไปบ่ซื้อเขาไปจังซี่ ย่ำบ่พอ บ่พอที่พื้นที่เฮามันบ่ล่ะหญ้าเฮา
ยอมโพด
ยอมเอาบานเทละซ้ำนี่ตายครับ ของเฮานี่บ่ต้องย้านเพราะว่าเฮามันหญ้าพันธุ์เฮาหลาย
ครับ
<laughs>
ฉะนั้นผู้ซื้อไปก็ใส่หลายแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาดำจักหน่อยครับพี่น้องเบิ่งก็มันจักหน่อยแหละเพิ่นดำอยู่แล้วมาพุ่นละ เพิ่นพักเนาะครับเนาะก็เลยมารบกวนเห็นเพิ่นกำลังดำพี่น้องได้รับชมนำ ต่อกันที่วิธีการปักดำเนาะให้แม่นเพิ่นดำให้เบิ่งนำนะครับเดี๋ยวจะถามอยู่ว่าผู้ปลูกนะครับควรจัดการเวลาหลังเฮาดำแล้วเนาะวิธีใดให้มัน ติดง่ายเนาะครับเนาะบ่ตายล่ะครับผมปริมาณการสูญเสียหน่อยเนาะ เอาดำให้เพิ่นน้องเขาเบิ่งกันนะครับบัด นี่เพิ่นใส่ดึงไถเนาะครับเนาะ เพิ่นใส่ไถดึงไว้เลยครับเด้อ กระถมไปเลยแหละครับธรรมดานะครับบ่ต้องแน่นมากเนาะ
เอาพอดีเฮาเลย
ระยะห่างก็สิประมาณศอกบ่ครับนี่
ครับประมาณศอกนึงครับ
ศอกหนึ่งนะครับเด้อ ครับเป็นแถวไปเพิ่นใส่หลายนี่ แม่นว่ามันใส่หน่อยหลายยอมได้เพื่อตายนะครับเนาะ
กันไว้
ครับ นี่ครับ เนี่ยเพิ่นดำนี่เป็นแถวเป็นแนวไป ผู้ดึงไถก็ดึงนะครับเนี่ยผู้เพิ่นดึงไถถ่า วิธีนี้จะสะดวกรวดเร็วนะครับ
ตะกี้อันพ่อผมเพิ่น ตีเส้นเลย
แม่นบ่
เพิ่นตีเส้นดึง
พอใหญ่เราคักเราคนคัก
แม่นครับเอาบักจกก้นน่ะนะโอ้ผมเอาใจขาด
ผู้เฒ่าโบราณนั่น บ่คักบ่เอาเด้ครับ ผู้มือมันก็สะดวกสบายขึ้นแน่อยู่ดอกแต่ว่าหญ้ามันก็ติดง่ายครับเป็นพืชที่ต่ำติดง่ายอยู่ดอกผมว่า ตามที่เห็นเพิ่นดำไว้แห้งๆมาเบิ่งกลับมาเบิ่งนี่ก็ น้ำนี่ต้องอย่าลืมเลยแม่นบ่แม่น
แม่นครับ
ครับ
แต่แท้ถ้าดิน จุจุเสียแบบนี้แห้งไง
หน้าฝนนี่เนาะ
แม่นครับแห้งไงเลย
นี่แหละครับผู้ไถกับไถครับผู้ดำ เดี๋ยวไถ แล้วก็มาเน็บซอยกันก็แป๊บเดียวละมั้งครับ
ข้าวเดียวครับ
ผู้ดึงก็ดึงไปครับนี่ใส่ประมาณนี้แหละครับ เห็นก็สีหลายต้นเติบอยู่หรอครับผมนี่ เป็นสิบก็มีเนาะครับเนาะ เพราะว่าต้นพันธุ์เพิ่นหลายแต่ว่าผู้พี่น้องเอาไปก็ใส่สีหลายแน่นั่นแหละครับ กันเพิ่นตายนะครับเนาะ
พูดกันอย่างบ่พ่อแบ่ง
ในฤดูที่ ฤดูฝนแบบนี้มันจะดำง่ายครับดินมันฟุย ดินมันความร้อนสะสมในพื้นดินบ่หลายนะครับเนาะ นี่นะครับ ไปดำอีกซับห้าออกจักหน่อยนะครับเนาะแต่งหากให้มันดำง่ายนั่นแหละครับ กันหากมันฟูมันกับปากต้องยากเนาะ
แม่นครับ
หากมันฟูมันฟูขึ้นนะครับ นี่ครับ น้ำใหญ่ขาดฝุ่นปุ๋ย เฮาเบิ่งจังไดเขาจังใส่บัด
แต่ว่าให้มัน แตกเล็กน้อยๆนะ
แท่งใบขึ้นจังหน่อย
แม่นครับ คือจะเขาเจียวออกใหม่สิเห็นบ่เขาเจียวออกใหม่ปุ๊บมันสิเป็นขาว
อ๋อเข้าใจแล้ว
แม่นครับทางใบไม้ ไปเบิ่งที่ไหนขาวๆอ่ะปลูกเพิ่งจะปลูกเนี่ย
โอ
ปลูกเพิ่งจะป้ลูกเนี่ยทางอื่นเลย
ครับ ครับผมพี่น้องเห็นในคลิปน่ะคือ หญ้าที่เพิ่นแท่งขึ้นเพิ่งปลูกนะครับผมปลูกเพิ่นก็แท่งขึ้นเลยธรรมชาติของหญ้านี่คันตัดมันก็ต้องแท่งอยู่แล้วล่ะครับ มันติดเร็วเนาะแม่เนาะ มันต้องซัดขึ้นอยู่แล้วครับเพิ่นดำ ไม้ต่อไม้นี่ก็ซัดตามก้นครับเพราะเพิ่นตัดเนาะกรณีคือเขาเจียวออกกันแหละครับ
เขาลงดินเลย
หากลงดินมันก็เดินเลยแหละครับผม ใบก็เดินขึ้นมาเลยนะครับ นี่คือส่วนที่เพิ่งปลูกบ่เหรอ
แม่ครับ
เพิ่งปลูกนะครับนะครับ มันจะเป็นขาวๆนะครับเห็นบ่เพิ่นแท่งขึ้นมาเลยนะครับ
มือถ้ามือผมเกี่ยวพุ่นมาใส่
ใบแท่งขึ้นเลยเนาะ
แม่ครับ ผู้ที่กว่าต่อเก้าคนมาผมสิวานเลยสิปูนไตเลย ผมเกี่ยวสอบไตเท่เลยอันนี้คือเฮ็ดบ่ได้เพราะว่ามันเป็นหญ้าต่อไหม
ต่อเก้านี่ทำความเข้าใจฮะพี่น้องต่อเก้าคือต่อที่เพิ่นบ่ได้เอาออกไปปากดำนะครับคือเจียวออกนะครับเนาะ
แม่น
นี่เขาเอิ้นว่าต่อไม้ดำไม้เพิ่นสิบ่ใส่ฝุ่นปุ๋ย
ต่อไม่นี่พยายามเอาพุ่นเข้าเงามันอย่างเดียวเลย
แม่นบ่
ถ้านอกเขตนะปุ๊บธรรมชาติเต็มเลยครับ
โอ้เทคนิคเด้อ
แม่นครับ
ขันปลูกไม้นะพี่น้องเพิ่นว่าให้ใส่ฝุ่นบริเวณ
เลย
ล้อหากล้อเงาเพิ่นที่สุดนะครับเนาะ
ผมมีกรรมใช่นี่เสียอะไรกรรมนี่ กำใจเป็นกำเป็นกำเป็นกำ
ครับ
ท่านตัวเก่ามาตัวเก่าใจน้ำดองนี่
เออ
ตัวเก่า
พอหากเพิ่นหลายแล้วเนาะ
แม่นครับ
หากเพิ่นเดินแล้ว
แต่เขามาใส่น้ำหลองมันตัวไม่สิใส่น้ำหลองมันคือธรรมชาติเต็มเลยครับ
โอ้ซ้ำไปเลี้ยงหญ้า
แม่นครับไม่เรื่องหยัง
ซ้ำไปเลี้ยงหญ้าธรรมชาติเนาะ
เอาเร็วๆคือเก่าไป
เออมันลากเพิ่นบ่ได้มาไกลนะครับ
แม่นครับเพราะเขาปลูกมาต่อไม่
อืม ครับผม อ๋อสรุปมื้อนี้ครับให้เพิ่นทำงานเนาะรบกวนมาโดดแล้วก็คือสาเหตุที่จะเปลี่ยนหญ้าน่ะก็คือว่า คันบ่เปลี่ยน มันก็จะมีหญ้าธรรมชาติเนาะแม่นเนาะเกิดขึ้นเชียงหลายนะครับผมเฮาดูแลจัดการยากแล้วเฮาเบิ่งแล้วเนาะ
แม่นครับ
คันเอาออกซี่เฮาก็ได้กำจัดหญ้าวัชพืชที่
เราสิเสียเขาเวลาเขาเนี่ย
เกิดแข่งกับหญ้าแต่ก็มีความจำเป็นต้องเฮ็ดในบางพื้นที่เนาะครับเนาะ พื้นที่ที่พี่น้องเห็นเพิ่นก็ โอ้บ่ต่ำกว่าผู้ละ20กว่าปีเพิ่นก็บ่เปลี่ยนครับ นะครับแต่ว่าถ้ามีเวลาหรือว่ามีความจำเป็นอีหลีนะครับเด้อเพิ่นจังจะเปลี่ยนต่อพันธุ์คือว่าบางทีก็แบ่งต้นพันธุ์ขายได้โอกาสเนาะครับเนาะ มันตัวละ20,000ติ ทางใดก็มาสั่ง
เอาทั้งสุรินทร์
โอ้
ผมไม่ได้เอาออกเดี๋ยวพอดีเลยมีทุน
เออ
ต่อสปริงเกอร์ต่อนี้ไม่นะ
เออพอได้ตัวนั้นมาเฮ็ดระบบน้ำเนาะครับเนาะ
แม่นครับแม่นแม่น
เอายืนนี่เฮาลาท่านผู้ชมบาด เอามือขอบคุณมาแม่นหลายๆ
ครับ ครับขอบคุณครับ
เนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่ได้คลิปต่อไปเดี๋ยวมันเกิดจังใดวิธีการดูแลต่อไปจังมาติดตามเนาะเอามือลาไปก่อนครับสวัสดีครับ